อ่ะสวัสดีครับนักเรียน เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณครูเนี่ยลงคลิปวิดีโอนะครับให้กับนักเรียนเกี่ยวกับวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าได้เข้าไปดูกันหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุณครูสอนซ้ำจะได้เข้าใจนะครับ เขาบอกว่า วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ย ก็คือขั้นตอนครับ เขาก็บอกว่าคือขั้นตอนนะครับ หรือว่าวิธีการนะครับ ที่เราใช้เพื่อ ศึกษาค้นคว้าเรียบเรียงนะครับ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ จากหลักฐานต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเราใช้เพื่อศึกษาค้นคว้า แล้วก็เรียบเรียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความ เที่ยงตรงนะครับ เพราะว่าเรารวบรวมข้อมูลก่อนที่จะเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนเนี่ย ศึกษานะครับเขาบอกแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า ด้านล่างเห็นไหมครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยช่วยให้เราได้ข้อมูลนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เที่ยงตรงโดยมีวิธีการค้นคว้าทั้งหมด 5 ขั้นตอนครับ ขั้นตอน ที่ 1 คือ ให้เรากำหนดหัวข้อที่เราสนใจครับ ว่าเราสนใจเนี่ย ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเรื่องเกี่ยวกับอะไร นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ เขาบอกว่าเรากำหนดอะไรได้บ้าง นะครับ สถานที่ที่เราต้องการศึกษามีประวัติอย่างไร ชื่อของสถานที่มาได้อย่างไรเห็นไหมครับ สภาพความเป็นอยู่ของคนในสมัยรัชกาลที่ 5 บุคคลที่เรา ต้องการศึกษาประวัติแล้วมีผลงานอะไรบ้าง ท้องถิ่นของเรามีประวัติการความเป็นมาอย่างไรเห็นไหมครับ นี่คือการศึกษาค้นคว้า นะครับ เกี่ยวกับ ที่มานะครับ ว่าเราเนี่ยตัวเราเองเราอยากจะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของชาติก็ได้นะครับ หรือว่าของท้องถิ่นของเราก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 เมื่อเรากำหนด หัวข้อเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องทำอะไรครับ รวบรวมหลักฐานครับ เห็นไหมครับ รวบรวมหลักฐานเนี่ยก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็มาแบ่งออกเป็น 2 ชั้นนะครับ อย่างแรกคือหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานร่วมสมัยนะครับ ระหว่างบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ อย่างเช่น กฎหมาย นะครับ กฎหมายพระราชวงศาวดา อันนี้คือสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เราเรียนกันไปแล้วเนาะนะครับ บันทึกประจำวันภาพถ่ายเห็นไหมครับ แถบบันทึกหนังสือพิมพ์นะครับ เอกสารต่างๆพระที่นั่ง อันนี้คือ เอกสารหลักฐานนะครับ ของคนที่มันเกิดในยุคสมัยนั้นจริงๆ เราก็สามารถรวบรวมมานะครับ อันนี้คือหลักฐานชั้นต้นนะครับ ก็คือหลักฐานที่เป็นบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ เขาบอกว่าหลักฐานชั้นต้นเนี่ย อาจจะเป็น สิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับอย่างเช่น โบราณวัตถุโบราณสถานนะครับอาคารสถานที่เห็นไหมครับ นาฬิกาวิทยุพัดลมเป็นต้น นะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างครับว่า อาคารซิโน โปรตุกีสนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ สร้างขึ้นนะครับในสมัยพระยาลักษดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะครับเป็นสมุหเทศาภิบาลนะครับสำเร็จราชการมณฑลภูเก็ตนะครับสมัยรัชกาลที่5สร้างขึ้นนะครับตรงนี้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นภาพถ่ายนะครับเรือพระที่นั่งนะครับนารายณ์ทรงสุบรรณ นะครับของรัชกาลที่9นะครับสร้างขึ้นเมื่อปี2537นะครับซึ่งเป็นเรือลำแรกนะครับที่สร้างในรัชกาลที่9นะครับอันนี้เราจัดเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ ต่อมาหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นรองคืออะไรหลักฐานชั้นรองก็คือ เป็นหลักฐานนะครับที่สร้างขึ้นภายหลังเหตุการณ์นะครับโดยใช้ข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นักเรียนเห็นได้ชัดเลยนะครับ อนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเห็นไหมครับคุณครูให้นักเรียนไปค้นคว้านะครับของเมื่อตอนป .5 จำได้ไหมครับ นายทองเหม็นที่นักเรียนวาดภาพมานะครับ นี่แหละครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าหลักฐานชั้นรองเพราะอะไรครับเพราะว่า บางระจันเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงถูกไหมครับมีประวัติศาสตร์จริงแล้วคนเนี่ยก็นำมาสร้างอนุสาวรีย์นะครับ ก็เลยกลายเป็นหลักฐานชั้นรองเพราะว่าหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริงเขาก็เลยสร้างเพื่อรำลึกถึง นะครับหรือจะเป็น อนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตยนะครับ ที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะครับของรัชกาลที่5นะครับที่คุณครูบอกว่ายกเลิกทาสนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการปกครองมาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ นอกจากนี้นะครับในบางท้องถิ่นยังมีตำนานนะครับมีเรื่องเล่านะครับต่างๆอย่างเช่น ดูตัวอย่างนะครับตำนานจามเทวงศ์นะครับ ที่สร้างอาณาจักรนะครับฮิริปุญชัยตำนานพญากงพญาพานนะครับที่สร้างองค์พระปฐมเจดีย์ตำนานหนองสโหนนะครับเกี่ยวกับการสร้างเมืองอยุธยาตำนานจ่านกร้องจากกลางบุญนะครับเกี่ยวกับการสร้างเมืองพิษณุโลก นะครับอันนี้เยอะแยะไปหมด นะครับ ต่อมาเมื่อเราได้หลักฐานแล้วนะครับหลักฐานเมื่อกี้เราแบ่งออกเป็น2ชั้นใช่ไหมครับชั้นต้น นะครับกับหลักฐานชั้นรองนะครับเมื่อได้หลักฐานแล้วเราก็ต้องตรวจสอบครับเพื่อหาความแน่ใจว่ามันมีที่มาเนี่ยถูกต้องไหม นะครับตรวจสอบจากไหนล่ะ ตรวจสอบก็คือข้อมูลที่ได้มานะครับจากเหตุการณ์นะครับย่อมน่าเชื่อถือกว่าข้อมูลที่บอกเล่าต่อๆกันมาโดยไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ก็ไปดูว่าหลักฐานใดมีความถูกต้องกว่ากันสมบูรณ์กว่ากันและน่าเชื่อถือมากกว่ากันนะครับตรวจสอบเสร็จแล้วเราก็มาตีความหลักฐานครับขั้นตอนที่4คือนำหลักฐานที่ได้นะครับมาตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือนะครับแล้วจัดเป็นหมวดหมู่นะครับเรียงตามหัวข้อต่างๆนะครับเพื่อความสะดวกในการนำข้อมูลที่ได้เนี่ย มาใช้นะครับ อันนี้เรียนผ่านๆพอ ข้อที่5นะครับเราก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอครับ เห็นไหมครับ ว่าเราได้ข้อมูลมาเนี่ยเราต้องมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะมี หลักฐานแล้วก็เหตุผลอ้างอิงที่สามารถเชื่อถือได้ไม่ลำเอียงเห็นไหมครับ จากนั้นก็นำเสนอความรู้ที่ค้นคว้านะครับในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นเขียนเรียงความนะครับเล่าให้ผู้อื่นฟังหรือนำมาจัดเป็นนิทรรศการก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะสื่ออะไรไปให้ใครก็แล้วแต่นะครับเราต้องได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับแล้วเราก็ต้องตั้งตนเป็นกลางครับไม่ลำเอียงนะครับไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าทีนี้มาดูตัวอย่างครับว่าเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามี5ขั้นตอนถูกไหมครับขั้นตอนแรกนะครับกำหนดหัวข้อที่สนใจสมมุตินักเรียนเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับสมมุตินะแต่เราอยู่จังหวัดราชบุรีถูกไหมครับเราหาอะไรได้อ้าวเราเปลี่ยนเลยครับ ตัดบุรีรัมย์ออก เป็นราชบุรีนะครับนักเรียนเป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะครับมีความสนใจศึกษาประวัติของจังหวัดราชบุรีนักเรียนอาจจะกำหนดหัวข้อที่สนใจเช่นประวัติความเป็นมาของจังหวัดราชบุรีเป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่าราชบุรีที่มาของจังหวัดราชบุรีนะครับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดราชบุรีประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีมีอะไรบ้างอันนี้เป็นต้น นะครับ เสร็จแล้วก็รวบรวมหลักฐานครับหลักฐานชั้นต้น ว่าราชบุรีของเราเนี่ยมีหลักฐานชั้นต้นคือที่ครูบอกแล้วคือบุคคล หรือว่าสถานที่นะครับหรือ อาจจะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นจริงในสมัยนั้นอันนี้คือหลักฐานชั้นต้นนะครับ เมื่อเราได้หลักฐานชั้นต้นแล้วเราก็มาดูว่า หลักฐานชั้นรองมันผูกกันไหมเขาบอกว่าอ้าวอย่างเช่นสถานที่เนี่ยศาลที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เห็นไหมครับเป็นอนุสาวรีย์มีอนุสาวรีย์เราสู้อยู่มีหนังสือบุรีรัมย์นะครับ มีประเพณีวัฒนธรรมนะครับการเล่นว่าวอีสานนะครับการขึ้นเขาพนมรุ้งบุคคลอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันชุมชนนะครับก็เป็นผู้ให้การรับรองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเราได้แล้วก็นำมาตรวจสอบครับแล้วก็ตีความว่าน่าเชื่อถือไหมแล้วถึงจะนำมาเรียบเรียง และนำเสนอข้อมูลเห็นไหมครับ ต่อไปเขาบอกว่า อันนี้ยังไม่เรียนถอยหลังก่อน เอาล่ะอันนี้คืองานของนักเรียนนะครับให้ไปศึกษาค้นคว้าครับ4ข้อนี้4อันนี้ เอาอันไหนดี เอาอันไหนดีทำยังไงดี สุ่มดีกว่า นะครับเดี๋ยวใช้โปรแกรม นี่เราใช้โปรแกรม เดี๋ยวจะ1นะครับกำหนดให้หัวข้อที่1เป็นประวัติหัวข้อที่2คือที่มา หัวข้อที่3คือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และหัวข้อที่4นะครับ คือประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัด นะครับ ไม่เอาดีกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้เราแบ่งงี้ดีกว่าครับเดี๋ยวพอเวลาเราไปเจอกันที่โรงเรียนเราได้นำเสนอได้ เลขที่1ถึงเลขที่10ครับ ให้หาประวัติความเป็นมาของจังหวัดราชบุรีครับ หัวข้อนี้นะครับ เลขที่11ถึงเลขที่20ครับ ให้หาที่มา ของชื่อจังหวัดราชบุรีครับ ที่มาของชื่อนะ ที่มาของชื่อนะ เลขที่21ถึงเลขที่30ให้หาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดราชบุรีครับ เลขที่31ถึงเลขที่40ครูไม่แน่ใจนะห้องเธอมีกี่คนนะเอาเลขที่40ไว้ก่อนนะถ้ามี41 42 43ให้ทำหัวข้อนี้นะครับ ให้หาเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีครับ วิธีการหานะครับง่ายๆครับอินเทอร์เน็ตมีครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตมันหาไม่ได้จริงๆนะครับก็ถามนะครับบุคคลที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับหรือถ้าผู้ปกครองว่างเว้นนะครับให้พาไปที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดราชบุรีได้นะครับอยู่บริเวณริมน้ำตลาดคุยกี่นะครับนักเรียนสามารถเข้าไปหาข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดราชบุรีเราทั้งหมดนะครับ ก็ให้นักเรียนไปหาข้อมูลนะครับแบ่งกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับ ก็หาข้อมูลมาว่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยทำไมมันถึงก่อตั้งจังหวัดราชบุรี ราชบุรีเนี่ยคุณครูบอกคร่าวๆนะครับย่อมาจากราชะซึ่งแปลว่าราชานะครับบุรีแปลว่าเมืองนะครับราชบุรีก็คือเมืองของราชานั่นเองนะครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆลองไปหามานะครับอันนี้น่าจะเป็นที่มาของคำว่าราชบุรีนะครับลองไปหาให้มันลึกกว่านี้นะครับลองพิมพ์ search Google เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ทำใส่สมุดนะครับถ่ายรูปลงอัลบั้มของตัวเอง แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมมาแล้วเราค่อยไปรวบรวมข้อมูลกันว่าที่นักเรียนได้มาทั้งหมดเนี่ยเราจะสร้างจังหวัดราชบุรีขึ้นมาได้ไหมนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ